วัดธารากร หรืออีกชื่อหนึ่ง วัดบางน้อย อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ใต้สุดของประเทศไทยเรา อาคารหลังนี้เป็นพระอุโบสถ ซึ่งมีอายุร่วม100 ปี สถาปัตยกรรมแบบนี้ อาจจะหาดูที่ไหนไม่ได้ บ่งบอกถึงศิลปะช่างท้องถิ่นที่ผสมกลมกลืนกันอย่างหลากหลายของปลายด้ามขวานไทย พระอุโบสถ มีใบเสมาที่บ่งบอกถึงสถานะของความเป็นวัดราช อยู่ที่ทางจังหวัดทางใต้ของไทย อีกสิ่งหนึ่งที่มีในวัดนี้คือต้นมะพร้าวที่เราจะเห็นว่าเวลานี้มะพร้าวมีปัญหามากคือยอดด้วน แต่ที่นี่มะพร้าวยังอุดมสมบูรณ์ดี